ดูซีรีส์ติดกันข้ามวันข้ามคืนไม่ได้นอน กุ๊กไก่ก็เลยต้องมาเติมวิตามิน IV DRIP ที่ Thrive Wellness ตรง Crystal Park ค่ะ
ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยนะเหนื่อยมากกับซีรีส์ที่เขาออกมารัวๆแบบว่าไม่ให้พวกเราตั้งตัวเลยถูกป่ะเยอะก็เยอะดูก็ไม่ทันกว่าจะทำสคริปต์เสร็จอะไรเสร็จก็คือดึกดื่นตื่นมาตอนเช้าก็ไม่มีแรงวันนี้ค่ะก็เลยมาที่นี่แหละก็คือมาทำ IV DRIP ค่ะสูตร Energy Active เป็นยังไงหรอคะเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะคะแต่ว่าเคยมาทำแล้วคือมัน work มากดีมากสุดๆเลยทุกคน